นี่ เรวัตน้อยสิพอยไกล จากเนื้อ คู่ เนื่องจากวนบ่สงอยู่ สิไกลข้างดอกห่างเหือน สิได้เอิ่นสั่งน้องมีน้ำว่าลาวานี แสนเต็มที่ทั้งหัวใจ หวังอะไรแต่เธอน้อง แสนอะไร วนยิงยามสิไกลจากยิงลาวาดีน้องโลดเงาความนี่น้อง เขียนเห็นเอ้ยเขียนเห็นความที่น้องเว้าต่ออายพี่ชายเว้าต่อน้องสาบานไว้ต่อพระจันทร์นับแต่วันสิได้ห่างไกลห่างพระนางนี้ขอลาเทลาวดีวาสนาพี่ชายเกียรติ สิ้นของสายนี้มัน หน่อยบ่หวังคอยได้ กินน้ำสั่งแสงขึ้นไปกินน้ำอยู่เองกระบวยปูมากพาวันเฮือนยาวกระท่อมตอง นะ จองสิไลละหมอเครือขอสิไก่จากพ้นคอยบักหอยลากีบกีปีกล้วยสิสั่งเครือเสือสิจากป่าเหือไปหาเหยื่ออยู่ถึงเขาควายกะสิไล ลาเขาปล่อยเลละดูแลง อ่านความหาความแพงเพียสิขอเก็บไว้ ซาได้ก้อยว่ามันสั่นมันยังคันบ่ถึกแส เพียสิขอหักแต่ละวันนี้ผู้เลิศฟ้า บ่จะเว้า ผู้อื่น น้อมนำเออต่อจากนี้วันกะสิไลจากมือพวกคนซื้อละคนโกงองสิไลละฟานขันมังเอ้ยสิละเกยคือลูกเคยคนจนนี่กะสิลาจากแม่เฒ่าผู้เอาเงินเป็นแกนเตือนสิลาต่อเพิงไปบินเชิงอยู่ป่าหาน ลาวานีเอ้ยโอ้ย ถ้าหากน้องเจ้านั้นอยากมีคู่ก็สานางเด้ออย่าหวังคนจันทานผู้ตำต้อยบุญกอมเพียนี้ซ้อมดูแล้วหมูทุกแนวเกียงอ้อยอ้อย เกียงอ้อยอ้อย เกินอยู่ไปกะแห้งลอยแม่ของเธอนั่นละเป็นดังกลางที่ขวางกันระหว่างคอ โศกเขามีจังพบพออนาคตที่แสนไกลดอกนางเดือถ้าหากเธอคิดฮอดชายยามใดเบิ่งลายเส้นไหน ในจดหมายที่ในจดหมายแสนเสือพร้อมลายมือผู้ทุกข์ยากหากไอ้คืดฮอดน้องสิมองผ่าเพื่อนุ่งสูง พื้นที่น้องนางให้แพ้ไม่ห่างยอมข้างจากก่อนเดิน วันว่า หักบ่สมมาตรมองพี่ชายยองเก่ามานุ ยโอ้ นอ
นี่ละพ่อแม่เอ้ยน้องนางลาลาวาตีได้ทราบข่าวเรวตาผู้บ่าวได้ลักหนีนอกจากคอยจดหมายหน่อยส่งใส่มือ มือกะบ่เป็นมือกว่าว่าอยู่รอวันตายอ่านจดหมายน้ำใดได้หำให้ย้ำนั้นลำนาสายสัมพันธ์บ่คงมันละเลยมีอันสลายไปน้ำมาไกลแล้วพัดทางบุญบ่ส่งเด้อลูกจ้างกะเลยห่างจากจรนี่ตีโน เพิ่นว่าบุญหัวมอนบ่สมบอน อันแนวมอนละใบตายต่อเรื่องเกือเหลือแต่กลางเพราะว่ามีเรื่องแก้วบ่มีน้ำสีดื่มกินละบุญบ่สมละเด้อไม่สินละแพ้สีทองเพื่อนงามของมีกระบองเด้อกอมกอมแสนสีไตบ่หงเฮือง ขันมีเมียงมีบานนะรัฐบาลบริหารสิริได้ก็แล้วแต่ขี้แพ้หัวคำแม่น้ำก็เลยลมนะเครื่องนาที นะบุญลีลาวดี นี บ่เคยโจกเด้อไอ้สมละโจกให้เดี๋ยวผัดถึกเนาบุญบ่เคยจีเสียนไฟปัดใหม่ว่าฝ่ามือนาศาสตร์มีผือนั่นก็เป็นเด้อผือโมมีคัลโอปัดปากแวง มีเหรียญตาเด้อบาทแบง กลายเป็นขี้ตะกัวปลอม รักเอ้ยโน สร้างบ่มีโนผู้พร้อม ความ อบอุ่น ก็เลยเหงา กลายเป็นความรักอม ตม เมื่อยเหมือนละยืนเสือ โอลาเนอ แล้วก็โอลาเนอ โอลาเนอ แล้ว พัดโอ ยน้ำแทงต่ำนอโม น้ำแทงหย่อนอโมแทงเขาระวังคันเนอ เลวตาเอ้ยสร้างไม้ให้น้องนั้นเลยโองสันขวัญกะเจิงนอพี่น้อ รักบ่เลิงเลลวนปวนหัดหายยามใจ อ่อน บ่อนนั่งกายเป็นน้ำบ่อนนอนกายนอเป็นเสียนเพื่อนสองหลังสามหลังบ่มีหม่องสิห้องนั่งคุณพี่เอ๋ยมีแต่อกมีแต่อังพอปานน้ำแกงท่วมกระแสเชี่ยวพัดขี้ไฟ ฝนตกลงเนื้อบวกหน่อยก็ยังว่าเต็มป่าดาบัดน้ำตาเลียนลา มาลังไหลบ่มี เรวัตตาเอ้ยสร้างเป็นคนหัวใจเหียนลักนี้ไปบ่ลา สั่ง หรือพี่เขียดอีหยัง หรือพี่สั่งเด้อ อีหยัง สั่งบ่เอิญ หรือพี่เขียดอีหยังหรือพี่สั่งได้หยัง สั่งบ่เอิญสั่งขอสั่งมา ลอ ม ให้คิดเฮงนั่นละนา พี่นางเอ้ ย โอ้ย เอ็มโอ้ นอ